สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยจ้ารัฐบาลไทยสายด่วน6คู่เด่นจะสู่สุดท้ายจะเป็นแนวทางของวันอาทิตย์จ้าวันที่16เดือน3 2568เดือนมีนาจ้ามื้อนี้ก็ มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้า ก่อนสิไปรับชมแนวทางรัฐบาลไทยสายด่วน6กูเด่นวันที่16เนาะจะเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะพ้นงวดที่แล้วเนาะผลของวันที่1เดือน3จะสำหรับรัฐบาลไทยของเราจะสายด่วน6คู่เด่นจ้าให้เด่นตัวใดไปเนี่ยก็เพื่อจะได้เข้าใจเนาะต้องรับชมย้อนหลังกันก่อนเนาะจ้า สำหรับเลขเด่นจ้า เด่นวิ่งรูด2ตัวจับให้เป็นแนวทางเด่นละ3คู่จ้าโอ้โหถือว่าหน่อยสุดเลยเนาะ สำหรับ ผลจะบนคือ894สำหรับบน894เนาะสำหรับแนวทางของเฮาโอ้โห เขาเลขเด่นจ้ะเด่น9วิ่งรูด9มาจะจับคู่ไปบ่ถึงเนาะจะเสียดไปนิดเดียวอย่างละแต้ม2แต้มเลยเนาะ91 92 93เขามา94จ้ะไซวิ่งไซรูดของเฮาถ่ายยิบจับเก้าไปวิ่งไปรูดบ่พลาดจะมาตรงๆเลย94บนเด้อจ้า สำหรับลางหา4พลาดไปโอ้โห4บน4ล่างกันเลยทีเดียวเนาะจับ4ได้ตัวเดียวนี่ถือว่าเด้งบนล่างแล้วจะจับ4บ่ได้ก็โอกาสพลาดค่อนข้างสูงเลยเนาะสำหรับของเฮาก็คือมีเก้าแต่บ่ได้จับ94เนาะจ้า มาเลขเด่นวิ่งรูดจ้ะสำหรับ4ก็คือจับแค่3 4 9 4ละบ่ได้จับเนาะจ้ะสำหรับสูตร3ตัวคู่เดียวนี่ถือว่าพลาดไปเนาะ นี่คือผล รัฐบาลไทยสายด่วน6กูเด่นของวันที่1เดือน3จะใส่วิ่งใส่หลุดของเฮาไทยยิบจับเก่าไปวิ่งไปหลุดปังได้บุญตรงๆส่วนตัวประกบคู่มื้อนี้ถือว่าพลาดไปเนาะเสียดไปค่ะพี่น้องจ้า วันที่16เดือน3ลุ้นกันต่อจ้ะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยสายด่วน6คู่เด่นของเฮาเนาะจ้ะรัฐบาลไทยแอดจอยลงให้2สูตรเนาะ ลงให้2สูตรสำหรับ สูตรเดิมสูตรลักลงหายไปตั้งแต่วันที่15แล้วจะถามักถ้าชอบก็สามารถเข้าไปรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะลงให้2สูตรเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะจะถามีตัวมักตัวชอบตัวที่ตรงใจกันอันนี้ก็จังคอยตามเนาะถ้าบ่มีตัวมักตัวชอบอันนี้ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เช่นเดียวกันเนาะจะแนวทางมีเข้ามีหลุดจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะจ้าสำหรับรัฐบาลไทยของเฮาเนาะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งจ้า ที่สำคัญก็คืออย่าลืมไปกลับกันทุกครั้งเนาะจ้ะแนวทางแต่ละแนวทางที่อาจอยลงให้เนาะถ้ามักถ้าชอบก็คือต้องไปกลับด้วยเนาะจ้ะ ตามกันต่อจากรัฐบาลไทยสายด่วน6คู่เด่น วันนี้ให้ไปที่เลขเด่น <coughs> 2 7จ้ะ เด่น2กับ7วิ่งรูดจะใส่วิ่งใส่รูดของเฮาถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้เนาะ จับคู่เด่น2รูด2มี เด่นละ3คู่จ้ะ2 5 2 6สำหรับเด่น7วิ่งรูด7จ้ะ7 8โอ้โหเลขพี่น้อง79 70สำหรับสูตร3ตัวบนจ้ะรัฐบาลไทยสายด่วน6คู่เด่นสูตร3ตัวเนี่ยจะให้คู่เดียวเนาะ472จ้ะสำหรับ สูตร3ตัวนี่ก็คือขึ้นอยู่กับความมักความชอบเส้นเดียวกันเนาะ3ตัวหน้า3ตัวหลังก็ว่าไปเนาะจะถ้ามักถ้าชอบเนาะ สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า3ตัวบนนี่คู่เดียวเน้นไว้ด้วยละกันจ้า เด่น2วิรุธ2เน้นไปที่25 25หรือ24 24กะงามอยู่เนาะแต่บ่ได้เน้น70ถ้าพี่น้อง FC ถ้าเกิดว่ามักว่าชอบเนาะ อยากให้ระวังคู่นี่เนาะจะ26 79เนาะจะถ้ามักถ้าชอบกับหัวไว้บ่เสียหายเนาะจ้ะอันนี้คือขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะ เปรียบเทียบเบิ่งได้เนาะจ้ะพลิกแพลงกันเบิ่งได้เนาะถ้ามักถ้าชอบถ้าตรงใจกันเนาะจ้ะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยสายด่วน6คู่เด่นของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี้เลยจ้ะฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันอีกทีหนึ่งละกันเนาะมื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละกันเนาะจ้ะ ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยละค่ะนอกจากคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตาม เนาะพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปเนาะจ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ ทุกวันจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า